เมื่อมองไกลไปถึงดาวที่เคยจองเป็นดาวของเรา ก็ยังคงอยู่ที่เดิมให้พบเจอ อยู่ตรงนี้มองเห็นดาวและดวงดาวคงมองเห็นเธออย่างน้อยเราอยู่ใต้ดาวดวงเก่าเดียวกัน หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึง
ตั้งแต่คบกันมา พี่เอิร์ธขอโทษแพรไปกี่ครั้งแล้วคะ
แต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา มีแต่คิดถึง
แพรว่าเราแยกกันตรงนี้
แต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา
ตรงที่ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันดีกว่าไหมคะ
คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
นี่เบิร์ด เจ้ากำลังสับสนแล้วก็ขึ้นบ่ตกแม่นบ่ ว่าเจ้าสิเฮ็ดจังไดต่อดี
ที่มูเจ้าว่าวมานี่มันถือเบิดสุอย่างเลย คือจริงๆแล้วฉันก็อยากคืนดีกับแพรวนะ ยังคิดถึงเขาด้วย แล้วฉันก็อยากกลับไปคบกับแพรวเหมือนกัน แต่มันจะ work เหรอวะ ถ้าฉันกลับไปจริงๆแล้วฉันกับแพรวจะไม่จบกันเหมือนเดิมได้จริงๆเหรอวะ
พี่เอิร์ธ พรุ่งนี้พี่ว่า พี่จะอึตอนกี่โมง
ถามหาสิแตกยังอีกบาดนี้
นั่นแหละพี่ตอบมาเหอะ
จะไปรู้ไหม ผู้ใดสิไปหัวเตือนมาเลยสิปวดขี่จะบ้ง
ก็ถูกพี่ คนเรามันไม่รู้หรอกนะพี่ว่าพรุ่งนี้เราจะอึตอนกี่โมง พี่อาจจะอึตอน7 โมงเป็นเวลาเดิมของพี่ก็ได้ หรือพี่อาจจะท้องผูก หรือว่าท้องเสียเลี่ยนล่ามาตลอดทั้งคืน คือสิ่งที่ผมจะบอกนี่นะพี่คนเรามันไม่มีทางรู้หรอกว่าอนาคตอะ อะไรมันจะเกิดขึ้น
อืม อ๋อ เปรียบเทียบได้ดี แต่อีไปนิดนึง
พี่เอิร์ธผมพูดจริงๆนะพี่ ดูอย่างเรื่องผมกับดาวดิ มีใครจะอยากให้มันเป็นแบบเนี้ย ถ้าผมมีโอกาสอีกครั้งเดียว ขอแค่นาทีเดียวอะ ผมจะคว้าโอกาสนั้นไว้ จะไม่มีทางปล่อยดาวเขาไปเลย
นี่เอิร์ธ เทื่อนี่เนี่ย อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้าแล้วเด้ ที่จะได้คว้าแพ้วกลับมา แล้วเจ้าแน่ใจแล้วบ่ คันเจ้าปล่อยไปเนี่ย เจ้าสิบ่เสียใจ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together.